บอกจะทำยังไงบอกวิธีปฏิบัติ โอ้โห พระพุทธเจ้าเขาก็พูดกันเต็มบ้านเต็มเมืองอานาปานสติ ฮะ ฮะ อานาปานสติหมายถึงว่าไง ก็เอาสติมาอยู่ในลมหายใจเข้าออก นะ นี่นี่คือหลักการของดูกายนะ ดูลมนี่แหละคือดูกาย พิจารณากายพิจารณาลมก็ดูลมว่าลมสั้นลมละเอียดลมไม่มีลมอะไรนี่คือการเห็นกายพิจารณากาย ตามรู้ลมตามรู้กาย เวทนาก็เกิดขึ้นอยู่ในลมนี่แหละทุกสุขไม่ทุกข์ไม่สุขละเอียดห้าหยาบก็ลมไม่มีไงละเอียด ฮะ ลมมีน้อยอย่างเงี้ยเห็นไหม หลักการวิปัสสนาการดูจิต ก็ดูความคิดไง ดูลมไปก็เห็นความคิดมันผุดผ่านผุดผ่าน ฮะ ถ้ามันไม่ผ่านก็คือเราเขาไปปรุงต่อเราลืมลมแล้วน่ะ ถ้าเราคิดปรุงไปเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ดูลมแล้ว มันมีสองอย่างแค่นี้ถ้าอยู่ในลมมันก็ไม่คิด มันคิดอยู่แต่เราไม่ได้ปรุง มันก็จะดับ ฮะ มีแค่นี้ ไม่ต้องว่าหลวงตาสอนผิดเราก็ไปนั่งดูก็ได้เนี่ย ถ้าสติไม่อยู่ในลมมันก็ไปกับความคิดปรุงแต่งแหละ ฮะ มันจะมีอะไรผิดอะไรถูกล่ะแต่ยังไม่ได้ทำเลยบอกผิดแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ คำเมื่อไหร่เนี่ยมันลืมออกจากลมเนี่ยมันก็ไปกับความคิดแหละ จิตเนี่ย สติเนี่ย ฮะ จริงไหมถ้ามันอยู่ในลมความคิดก็ผุดผ่านก็เกิดดับเกิดดับไง ถ้าไปปรุงมันก็ไม่ดับที่มันต่อแหละมีเรื่องมีราวเนี่ยนั่นแสดงว่ามันไม่อยู่ในลมแล้วมันไปละ มีแค่นี้ภาวนา ฮะ มันต้องไปหานั่งดูแสงดูผีอะไรหรอกมันไม่แหมฮะ ไปดูมันทำไม ฮะดูแล้วเกิดประโยชน์อะไรล่ะ ไปแก้อะไรได้เอา ยังไม่พอไง ดูความคิดตัวเองสินะพ่อพ่อนา ฮะดูมีสติอยู่ในลมหายใจก็จะเห็นความคิดผุดผ่านผุดผ่านนั่นแหละคือวิปัสสนาไม่ต้องไปสมถะวิปัสสนาอะไรมากมายหรอกสมถะก็คืออยู่ในลมนี่แหละ กรรมฐานก็คือฐานของที่ที่ตั้ง ฐานแปลว่าที่ตั้ง ของสติ ของจิต ก็คือลมไง นั่นแหละสมถะ วิปัสสนาก็คือเห็นความคิดเนี่ยตัวปัญญาตัวรู้ ฮะเห็นจิตสังขารเห็นสังขารเกิดดับ ฮะเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดชั่วเดี๋ยวไปโน่นไปนี่เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่คิดมันก็สงบแค่นั้นแหละ ฮะถ้ามันอยู่ในลมได้ไปนานๆนานๆความคิดมันก็ดับลงหมดไม่เกิดมันก็ไม่ดับละ มีอยู่แค่นี้ ฮะ แต่สภาวะธรรมที่ปฏิกิริยาในกายเขาเรียกสภาวะ หรือเรียกว่าเวทนา ดูลมไปจังหวะหนึ่งก็จะทุกข์ก็จะแน่นหน้าอกตึงว่าตึงหูอื้อตาลายหน้าชาปากชา ฮะบางทีร้อนเขาเรียกสภาวะหรือเวทนา ฮะ ถ้าเราไปจับเอาอยู่ที่ใดที่หนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นยิ่งจะแน่นเข้าไปถ้าเราว่าอยู่กับลมวางแบบลมเบาๆควบคุมไปควบคุมมาเราก็จะรู้ว่าโอ้ทุกอย่างควบด้วยควบคุมด้วยกายเลยนะลมหายใจเนี่ย นะ กายสติเนี่ยหมายถึง กายเอากายเอาสติไว้ในลม ฮะการพิจารณากายไม่ใช่ไปคิดว่าเออนี่ของเน่าของเหม็นใครก็คิดได้ ฮะ ก็มันตายเพราะของเหม็นไม่ใช่หรอคุณเนี่ย ฮะ มึงไม่รู้ไงว่ามีไส้มีพุงมีขี้อยู่เนี่ย ในกายเนี่ย ฮะ พิจารณาพิไปพิจมาก็พิจารณาอยู่วางขาเขาก็สึกเท่านั้นแหละพระ ฮะ เวียนไปเวียนมามันไม่หนีออกจากตรงนั้น ฮะเอามันก็ไปจุดเดิมมันแหละ ฮะไหลลงไปเข้าที่เดิมมันแหละนิสัยเอาสิ ความเคยชินคือนิสัย ฮะ